ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี อบอุ่นไปด้วยคณะผู้ปกครองและญาติมิตร ที่เดินทางมาเพื่อร่วมอนุโมทนาในมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ของเหล่ากุลบุตรผู้ตั้งใจจะออกบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ทำพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาท จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข พิธีกรรมสำคัญเริ่มขึ้นโดยคุณชนิสา วิมลวัฒนา นายกเทศมนตรีเมืองสองพี่น้อง ประธานฝ่ายฆราวาส ได้นำคณะญาติมิตรประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ด้วยความปลื้มปีติใจ นับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใจที่จะได้เห็นกุลบุตรผู้เป็นประดุจญาติมิตรได้ก้าวไปบนเส้นทางสว่าง เดินตามคำสอนในพระพุทธศาสนา ความอิ่มเอมเต็มตื้นในดวงใจของคณะผู้ปกครองและญาติมิตร เมื่อนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เบื้องหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี เพื่อเข้าสู่พิธีตัดปอยผมและปลงผม แสดงออกถึงเจตจำนงอันแน่วแน่ที่จะละจากสิ่งอันไม่เป็นแก่นสารสาระในทางโลก มุ่งหน้าสู่เส้นทางธรรม เพื่อน้อมนำแก่นแห่งพุทธธรรมมาเป็นแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติตน เชื่อมใจตนและหมู่ญาติไว้กับคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทเป็นดังจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะนำกุลบุตรก้าวไปสู่เส้นทางสว่าง เส้นทางอันประเสริฐที่จะทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา การตัดปอยผมคือสัญญาณของการตัดความกังวลห่วงใย เพื่อเตรียมกายวาจาใจให้พร้อมเหมาะสมที่จะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่บนเส้นทางธรรม ทุกพิธีกรรมจึงสำคัญเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่งดงามครั้งหนึ่งของลูกผู้ชาย รุ่งอรุณในวันแห่งมหาปิติ วันจันทร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะผู้ปกครองและญาติมิตร ได้พร้อมใจร่วมประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอีกช่วงเวลาสำคัญที่นาคธรรมทายาทจะได้พร้อมใจก้าวตามรอยอันประเสริฐของมหาปูชนียาจารย์ เดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ความปีติล้นดวงใจบังเกิดต่อเนื่อง เมื่อนาคธรรมทายาทได้แสดงออกถึงความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยว ที่จะก้าวตามวัตถุประสงค์ในการบวชให้สมบูรณ์ครบถ้วน โดยได้พร้อมใจประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง น้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบิดามารดา เพื่อให้การบวชในคราวนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความรักความกตัญญูที่มีต่อท่าน พร้อมผูกดวงใจของท่านไว้กับคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ดำเนินอย่างงดงาม นำความปลาบปลื้มยินดีไปสู่พุทธบริษัททั้งแผ่นดิน เมื่อนาคธรรมทายาทได้เข้าสู่พิธีบรรพชา โดยพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้องพระอารามหลวง เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ เกื้อหนุนให้นาคธรรมทายาทได้ยกตนสู่การเป็นสามเณร นอเนื้อแห่งสมณะ สละหมดจากความเป็นคฤหัสถ์ เว้นแล้วจากบาปอกุศลทั้งปวง พร้อมน้อมรับพุทธธรรมคำสอนมาขัดเกลาจิตใจตน เตรียมยกฐานะสู่การเป็นสมณะเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในการสืบไปณวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง บังเกิดภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญยิ่งต่อการสืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนา โดยสามเณรธรรมทายาทได้พร้อมใจเข้าสู่พิธีอุปสมบท ในวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สร้างความปลื้มปีติยินดีให้แก่บิดามารดาและหมู่ญาติเป็นอย่างยิ่งพิธีอุปสมบทภายใต้พัทธสีมาวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง สามเณรธรรมทายาทได้ยกตนขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ถูกต้องตรงตามพระธรรมวินัย ด้วยความเมตตาอย่างยิ่งจากพระอุปัชฌาย์ พระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของลูกผู้ชายที่จะได้ก้าวตามอย่างพระพุทธองค์ วิถีทางอันประเสริฐกับชีวิตใหม่บนเส้นทางธรรม บังเกิดขึ้นด้วยดวงใจที่ใสสว่าง เปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งศรัทธาอันบริสุทธิ์ โดยนับจากนี้ ธรรมทายาททุกรูป จะได้เข้าสู่การศึกษาข้อวัดปฏิบัติอันดีงามแห่งสงฆ์ พัฒนาตนให้บริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ และปัญญา เพื่อเป็นพระแท้ที่ควรค่าต่อการเคารพกราบไหว้